สวัสดีค่ะลูกค้าฟอร์ดที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับปุ้ยอีกแล้วค่ะที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดจาก channel ฟอร์ดโปรแรง by ปุ้ยช่ายนะคะ
Subscribe, like, and share.
ก่อนอื่นเลย เลยค่ะปุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามชมคลิป การรีวิวรถยนต์ฟอร์ดหล่อๆเท่ๆทุกคันด้วยนะคะ วันนี้ค่ะปุ้ยมีรถที่จะมานำมาเสนอนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ในส่วนของตัวที่เป็นไวรัลนะคะ แล้วก็ฉลองครบ หนึ่งแสนวิวไปเมื่อเร็วๆนี้นะคะ นั่นก็คือในส่วนของตัว Next Gen Ranger รุ่น Stormtrak นะคะซึ่งรุ่นนี้ค่ะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลย
Next Gen Ranger Stormtrak Biturbo four by four.
เป็นรถที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม นะคะ เป็นตัวใหม่นะคะที่ยังคงใช้แพลตฟอร์มในรุ่นของตัว ที หก นะคะนำมาประยุกต์นะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนในส่วนของตัวขนาด แล้วก็มีการขยายโดยในเรื่องของตัวฐานล้อมากขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าการแต่งแบบเรียบหรูแล้วก็หล่อลงตัวเนี่ยเขาแต่งกันยังไงนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะในส่วนในรถรุ่นนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน สี่ สีค่ะ เขาจะมีในส่วนของตัวสีขาวนะคะ สีเทาดำ Metal Grey สีดำและก็สี Sedona Orange ซึ่งตัวนี้จะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท เปิดตัวมาด้วยกัน สอง รุ่นนะคะ นั่นก็คือในส่วนของตัวรุ่นเครื่องยนต์ bi-turbo นะคะ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ ในตัวขับเคลื่อน สอง ล้อค่ะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาท กับในส่วนของตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้สามารถ config เพิ่มในส่วนของตัว Roller Shutter นะคะ ไฟฟ้าจากโรงงานได้ค่ะ ในส่วนของ Roller Shutter ไฟฟ้าจากโรงงานมีประโยชน์แบบไหนนะคะ แล้วจะมีลักษณะอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ที่เห็นหล่อๆกันแบบนี้นะคะ นั่นก็คือในส่วนของ Ranger นะคะ ในตัว Stormtrak ค่ะ Mid Size Truck นะคะ ที่มีระบบความปลอดภัยสูงที่สุด และก็นำหน้าในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ มาตั้งแต่ในส่วนของตัวยุค เก้าสิบ ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็ใช้แพลตฟอร์มเดียวกันกับในส่วนของตัว ที หก มีการขยายในส่วนของตัวฐานล้อเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบ มิลลิเมตรนะคะ dimension ของตัวรถค่ะ ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด มิลลิเมตร ความยาวอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร และความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ มิลลิเมตรค่ะ นี่คือรถเดิมๆจากโรงงานที่ไม่ได้ทำการยก หรือว่าทำการเพิ่มในส่วนของตัวมิติตัวรถฐานล้อหรือว่าอะไรต่างๆเลยนะคะ มิติ dimension ของตัวรถก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ในส่วนการในส่วนในส่วนของความกว้างของฐานล้อของเขาจะอยู่ที่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ ground clearance ของเขามีความสูงถึง สองพันสองพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง มิลลิเมตรด้วยกัน ความสามารถในการลุยน้ำนะคะได้ถึง แปดร้อย เซนติเมตรนะคะ เอ่อ แปดร้อย มิลลิแปดสิบ แปดสิบ เซนติเมตรเลยนะคะ อันนี้ขอโทษทีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันก่อนเลยนะคะอ่ะเปิดฝากระโปรงให้ดูก่อนนะคะ ในส่วนของตัวรถคันนี้นะคะ จะบอกว่าตัว รถเนี่ยเขาถูกดีไซน์มาเป็นพิเศษเลยนะคะ ฝากระโปรงจะค่อนข้างหนักนิดนึงนะคะ และก็ในตัวนี้นะคะไม่ได้มีโช้คในตัวโช้คของผ่อนแรงมาให้นะคะอ่าดูจากเครื่องยนต์กันก่อนค่ะ เครื่องยนต์ของเขานะคะเป็นลักษณะ วางตั้งนะคะ วางนอนนะคะอ่าเป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบนะคะ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ด้วยตัวนี้นะคะใช้หัวฉีดจากตัว เอ่อเป็นวาล์ว diffuser นะคะ แล้วก็ใช้หัวฉีดจากตัวเพียวโซ่นะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์เนี่ยมีขนาดเล็กนะคะ ตัวนี้สามารถตัวนี้ขับเคลื่อนขับเคลื่อนล้อหลังนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยมีขนาดเท่ากระดาษ เอ สี่ เอง เป็นเครื่องยนต์วางตั้งนะคะ ในส่วนของตัวในส่วนของตัวเทอร์โบก็จะเป็นเทอร์โบคู่แบบนี้ค่ะ ซึ่งตัวเทอร์โบเล็กก็จะทำงานในรอบต่ำเทอร์โบตัวใหญ่ก็จะทำงานในรอบสูงผลัดกันการทำงานนะคะ ส่วนของเหลวทั้งหมดค่ะ นั่นก็คือในส่วนของตัวนี้จะเป็นน้ำมันเบรกนะคะ แล้วก็น้ำยาหม้อน้ำและตัวนี้ค่ะที่ลูกค้าจะต้องเติมนะคะ นั่นก็คือในส่วนของตัวน้ำยาปัดน้ำฝนนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขาตัวนี้เป็นพัดลมไฟฟ้านะคะ แล้วก็มาด้วยเบรก ระบบเบรกที่เป็น Electric Brake Booster เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าสายพานหน้าเครื่องพวกนี้นะคะ มันจะหายไปค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ และก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ค่ะ ตัวนี้มาด้วยตัว เอ จี เอ็ม นะคะ เพราะว่าเนื่องจากที่เราใช้ เอ จี เอ็ม นะคะ ตัวนี้เพราะว่าการจ่ายไฟเนี่ยค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยทนทานมากๆเลยที่สำคัญนะคะ เขามีอายุการใช้งานที่สูง แล้วก็สามารถจ่ายไฟได้เยอะนะคะ ในรถที่มีระบบการใช้ไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะเหมาะกับในส่วนของตัว เอ จี เอ็ม ตัวนี้ค่ะ ซึ่งตัวแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม ตัวนี้นะคะ เวลาที่รถเข้าโค้งนะคะ เขาก็จะไม่เท แล้วก็ตัวน้ำกลั่นของเขาเนี่ยก็จะไม่หกไหลมาด้วยนะคะ ซึ่งทำรถแบตเตอรี่ส่วนใหญ่ที่รุ่น เอ จี เอ็ม เนี่ยค่ะจะใส่ในรถยุโรปเกือบทุกรุ่นเลยทีเดียวก็ว่ากันได้นะคะอ่ะและนี่คือในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ เรียกว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ มีขนาดเล็กที่สำคัญประหยัดในเรื่องของ ภาษีรายปีด้วยนะคะ แล้วก็ประหยัดในเรื่องของน้ำมันด้วยค่ะ ฝากระโปรงจะค่อนข้างหนักนิดนึงนะคะ ทิ้งตัวลงมาแบบนี้ได้เลยนะคะอ่าตัวสัญลักษณ์ด้านบนนะคะ ที่เป็นคำว่า Ranger แบบนี้นะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ เพิ่มเติมด้วยตัวกระจังหน้าที่เป็นสี Black Glossy มาจากโรงงานเลยนะคะ และความพิเศษของเขาในตัวกระจังเนี่ย นอกจากจะมีสัญลักษณ์ของคำว่า Ford นะคะ ที่เป็นสีดำแบบนี้แล้ว เขายังมีในส่วนของไฟนะคะ ที่เป็นไฟเหมือนสปอตไลท์นั่นก็คือ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp นั่นเองนะคะ ซึ่งรถรุ่นอื่นเนี่ยไม่สามารถจะใส่เพิ่มเติมเข้าไปได้นะคะ ถ้าใส่เพิ่มเติมเข้าไป จะเป็นแค่ในส่วนของตัวไฟ แอล อี ดี ไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp ทำงานร่วมกับระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะ เราใช้ตอนไหนและสามารถปิดได้นะคะตัวนี้ โดยการดึงคันโยกตัวไฟสูงนะคะ drop เข้ามาหาตัวนะคะ มันก็สามารถปิดได้ แต่เราจะใช้งานไอตัว เอ ยู เอ็กซ์ Ramp เนี่ยในส่วนที่มันเป็นวิสัยทัศน์ที่มันไม่ค่อยดีจริงๆนะคะ เวลาที่เข้าป่าแล้วมันมืดจริงๆนะคะ ถึงจะเปิดไฟตัวนี้ค่ะ ระบบไฟหน้านะคะเป็น Performance แอล อี ดี หรือว่า Matrix แอล อี ดี นั่นเองค่ะ อย่างที่รู้กันเป็นไฟหน้าอัจฉริยะนะคะ ที่เลี้ยวตามวงเลี้ยวของไฟ และระบบไฟก็จะเป็นระบบไฟหน้าแบบ C-Cam นะคะ ตัวนี้จะมีทั้ง Daytime Running Light นะคะ และก็จะมีในส่วนของตัว Blind Spot ที่สามารถดับแสงแยงตาได้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำงานควบคู่กับระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะค่ะ ตัวไฟด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟตัดหมอกของเขาก็จะเป็น แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว เซ็นเซอร์นะคะเขาจะมีทั้งหมด หก จุดด้วยกันค่ะ ซึ่งรอบคันเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบสอง จุดด้วยกันเลยนะคะทำให้ ระบบความปลอดภัยของรถคันนี้นอกจากจะเป็นในเรื่องของตัวระบบเตือนการชนด้านหน้านะคะ ระบบรักษารถให้อยู่ในช่องทาง ระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมกับคนเดินถนนนี่นะคะ มีมาครบถ้วนเลยเนื่องจากตัวนี้นะคะเขามีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ทั้งหมด หก จุดด้วยกันหกจุดทั้งด้านหน้าและก็ในส่วนของตัว หก จุดทั้งด้านหลังค่ะ มีระบบแจ้งเตือนการชนอัตโนมัตินะคะ และระบบ Adaptive Cruise Control นะคะ ซึ่งเป็นในส่วนของตัว Stop and Go นะคะ ซึ่งเป็นทำงานตั้งแต่จุดสูงสุดจนถึงจุดหยุดนิ่งนั่นเองนะคะ แล้วก็ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางระบบระบบ Lane Keeping นะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวระบบแจ้งเตือนการชนเมื่อคนตัดหน้าด้วยตัดด้านหน้าด้วยนะคะ พร้อมกับในส่วนของตัวที่เป็น ตัว ระบบป้องกันการพลิกคว่ำระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ ระบบตัวเบรก เอ บี เอส นะคะ ซึ่งเรียกว่าเป็น Mid-size truck ที่มีระบบความปลอดภัยเยอะมากๆเลย และถุงลมนิรภัยตัวนี้ก็ให้มาถึง เจ็ด ใบด้วยกันนะคะ ตัวนี้เขาจะมีในส่วนของตัว traction control นะคะ แล้วก็ ที ซี เอส นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Hill Descent Control ค่ะ ควบคุมในขณะที่ขึ้นลงเนินเขาด้วยนะคะ ซึ่งเรียกว่าเป็นรถราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ที่คุ้มค่ามากๆ ที่เห็นเป็นสีดำเงาแล้วก็หล่อๆเพิ่มมาจากในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหน้าปกติ ในส่วนของตัวนี้เขาจะเป็นคลิปสีแดงแบบนี้ใช่ไหมคะ อันตัวนี้ค่ะ เราเพิ่มในส่วนของตัวชุด Y นะคะ ชุด Y สัญลักษณ์ของเขาก็จะมาเป็นชุด Y แบบนี้เลยนะคะ Y ของแท้เนี่ยเขาจะมีในส่วนของตัวที่เป็นตัว print screen นะคะ แล้วก็มีปั๊ม ซี เอ็น ซี ที่เป็นคำว่า Y แบบนี้นะคะอ่ะนี่คือชุด Y นะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมและทำสีนะคะ ค่อนข้าง เอ่อคือเรียกว่าเขาใช้สีที่เป็นเอ่อเป็นการโค้ดสีที่ดีมากๆเลย เพราะว่ามันเข้ากับสีของตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ทำสีเป็นแบบเดียวกันเลยด้วยนะคะ ตัวลากจูงเนี่ยติดมากับแชสซีนะคะ ตัวนี้อ่าตัว Y นี่ก็แข็งแรงนะคะทำจากพลาสติกขึ้นรูปนะคะ ตัวนี้เป็น เอ บี เอส นะคะ แล้วก็ สามารถรองรับในส่วนของระบบความปลอดภัยที่มาจากโรงงานได้ด้วยค่ะ มาดูกันที่ด้านข้างหน่อยนะคะ ด้านข้างตัวนี้ค่ะเขาก็มาพร้อมกับในส่วนของชุดซุ้มล้อที่เป็น Y เช่นกัน มีขนาดความกว้างถึงประมาณ เก้า นิ้วเลยนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อตัว Y นี้นะคะอ่าด้านข้างที่เป็นระบบเซ็นเซอร์ตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นระบบเซ็นเซอร์ที่เป็นในการช่วยถอยจอดอัจฉริยะ สองจุดศูนย์ นั่นเอง ตัวนี้สามารถทำได้ทั้งหมด สาม ทิศทางด้วยกัน นั่นคือระบบถอยจอดอัจฉริยะนะคะ ระบบ ช่วยออกจากซองจอดนะคะ แล้วก็ระบบถอยจอดด้านข้างด้วยค่ะ เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีที่มาพร้อมกับเกียร์ Electric Shifter แบบ สิบ สปีดนะคะ ซึ่งเป็นเกียร์อัจฉริยะของเรานั่นเองอ่ะมาดูกันในส่วนของตัวนี้หน่อยนะคะ ตัวนี้ของเขานะคะก็ด้านหน้าก็จะเป็น อิสระปีกนก สอง ชั้นค่ะ แล้วก็เป็นดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อเลยนะคะ ในส่วนของจานเบรกเนี่ยของเขามีขนาดใหญ่ ในส่วนของล้อนะคะ เป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วค่ะ ตัวนี้นะคะเขายังเพิ่มในส่วนของความเก๋นะ ด้วยการเปลี่ยนลายแม็กนะคะ ให้เป็นในส่วนของลายนะคะของ A Vampire ค่ะ ตัวนี้จะคล้ายกับ Wake Force นะคะ แต่ว่าเป็นตัวที่ใกล้เคียงนะคะ เป็นเทคโนโลยีเป็นแบบ forming นะคะ เป็นล้อแม็กที่หล่อขึ้นรูปนะคะ ก็จะให้ความหล่อแล้วก็ความ ความหล่อที่แตกต่างไปจากล้อเดิมอีกแบบหนึ่งนะคะ ในส่วนของยางเนี่ยเป็นยาง Toyota Open Country เอ ที ที่ หน้ายางนะคะ ตัวนี้เขาใช้หน้ายางที่ โทษนะคะสอง สองเจ็ดห้านะคะห้าสิบค่ะ อาร์ ยี่สิบนะคะ ตัวยางโตโยนะคะ ถ้าเป็นตัว เอ ที เนี่ยค่ะ ดอกเขาจะค่อนข้างเล็กนะคะ ดอกเขาจะเล็กแล้วก็ร่องเขาจะเล็กกว่านะคะทำให้รถเนี่ยเสียงมันจะเงียบมากกว่าตัว อาร์ ที เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ล้อเนี่ยนะคะมันสามารถแบ่งน้ำหนักลงมาได้ถึงประมาณอ่าแปดโลเลยนะคะ จากล้อเดิมนะคะ ที่มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สิบแปด กิโล ที่เป็นล้ออลลอยมาจากโรงงานนะคะ ใครจะใช้ล้อเดิมจากโรงงานก็ได้นะคะ ไม่ติดเลยค่ะ ในเรื่องของเพราะว่าล้อเดิมมันก็มีการช่วยในเรื่องของการคีบระบายความร้อนนะคะ ในเรื่องของจานเบรกได้ดีทีเดียวนะคะอ่าตัวโช้คนะคะ ตัวนี้ของเขามาด้วยโช้คที่เป็น monotube ขนาด สองจุดศูนย์ นิ้วค่ะ ซึ่งเป็นตัวเดียวกับในส่วนของตัว Wildtrak นะคะอ่าในส่วนของตัว กล้องนะคะ มีมาให้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมกับสีดำเงาแบบ Black Glossy นะคะ และสัญลักษณ์ของคำว่า Stormtrak นะคะ ตัวนี้นะคะบันไดของเขาก็จะเป็นบันไดที่มาจากโรงงานค่ะยึดเกาะแน่นหนาทีเดียวนะคะ แล้วก็มีการลื่นด้วยนะคะ สีจะเป็นดำด้านค่ะ ออกแบบให้ในส่วนของ Flexible Rack นะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้หลากหลายมากๆเลย เพราะว่าเขาเป็นแหลกหลังคาที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานสำหรับลูกค้าที่ใช้กิจกรรมสันทนาการโดยเฉพาะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ชอบแบบ Adventure นะคะ ในส่วนของการ เล่น wakeboard นะคะ หรือว่ากีฬาต่างๆ เล่นกีฬาเล่นจักรยานหรืออะไรต่างๆนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของในส่วนของตัว Flexible Rack ตัวนี้ได้ได้อย่างดีเลยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ในส่วนของด้านหลังตัวนี้นะคะ เขาก็ยังมีในตัวของ Flexible Flexible Roll Bar นะคะ ซึ่งเป็น roll bar ที่สามารถเลื่อนนะคะ การใช้งานได้ทั้งหมด ห้า จุดด้วยกันนะคะ เลื่อนเข้าออกแบบนี้ได้เลยนะคะ คือใช้งานค่อนข้างง่ายมากๆ เดี๋ยวก่อนนะคะ โทษนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพี่เดินนิดนึง อันนี้มันจะไม่ล็อกนะคะ แต่ว่ามันจะมีจุดล็อกของมัน ห้า จุด เดี๋ยวแอดมินช่วยนิดนึงนะคะ อ่ะโอเค พอมันล็อกแล้วอย่างนี้นะคะ อ่ะโอเค เราก็สามารถที่จะเลื่อนไปด้านหน้าได้ค่ะ นี่คือความพิเศษของตัว Flexible Roll Bar นะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญนะคะของในส่วนของตัว Stormtrak เลยค่ะ และนี่นะคะในส่วนตัวนี้ค่ะจำเป็นไหมลูกค้าถามจำเป็นไหมที่จะต้องติดนะคะ ถ้าข้างนอกมันถูกกว่า ติดข้างนอกได้ไหมนะคะ มาจะบอกแบบนี้ค่ะ หนึ่ง นะคะ นี่คือในส่วนของตัว roller shutter ที่มาจากโรงงาน ถึงจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ แต่หลักการทำงานของเขาเป็นในส่วนของตัวที่เป็นสายพานนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้สะดวกสบายมากๆเลย และที่สำคัญนะคะ ป้องกันน้ำเข้าเนี่ยได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเป็นอย่างของที่อื่นนะคะ รองรับเนี่ยน้ำหนักได้ประมาณเท่ากัน แต่ว่าน้ำกันน้ำได้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เนี่ยถ้าจะซึมจริงๆนะคะ คือฝนตกหนักมากๆ หาใหญ่ๆจริงๆเลยนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยตัวนี้ไม่มีการซึมแน่นอน ฝาท้ายเป็นแบบล็อกไฟฟ้านะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เราสามารถที่จะกดนะคะ จากที่กุญแจได้เลยนะคะ ที่รีโมทตัวนี้นะคะ อ่า นี่ค่ะ กดเลื่อนได้เลยนะคะ คลิกที่รีโมทได้ หรือว่านะคะเราจะกดจากท้ายด้านท้ายกระบะก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตรงข้างช่องปลั๊กนะคะ ที่เป็นปลั๊กเอ่อ universal นะคะ สามารถรองรับไฟบ้านนะคะ สองร้อยสามสิบ โวลต์ แล้วก็ไฟ สิบสอง โวลต์นะคะ ตัวฝาท้ายเป็น Easy Lift ค่ะ ตัวนี้เป็นการผ่อนแรงนะคะ ในเรื่องของน้ำหนักด้านหลัง เห็นไหมเบามากๆเลย อันนี้คือแค่ผ่อนแรงผ่อนแรงฝาท้ายให้นะคะ แต่ถ้าเกิดอยากผ่อนไฟแนนซ์ลูกค้าจะต้องผ่อนเองนะคะ ไม่ช่วยผ่อนไฟแนนซ์นะคะ แต่ช่วยผ่อนแรงอย่างเดียวนะคะอ่าด้านท้ายค่ะ กล้องมองหลังนะคะของเขาก็มาพร้อมกับในส่วนของโลโก้ฟอร์ดสีดำนะคะ แล้วก็ตัวไฟเบรกด้านท้ายเนี่ยจะย้ายมาอยู่ที่ฝาเปิดด้านหลังแบบนี้ค่ะ โลโก้ชัดเจนมากๆเลย แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังก็เป็น หก จุดเช่นกัน สัญลักษณ์ของคำว่า Stormtrak ชัดเจนนะคะ และในส่วนของตัว สี่คูณสี่ค่ะ สัญลักษณ์ของเขาชัดเจนทีเดียวนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ Full แอล อี ดี ค่ะ มีในส่วนของตัว Blind Spot ป้องกันการชนด้านหลังนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ตัวนี้เขาก็จะมีในส่วนของเรดาร์นะคะ ที่เตือนมุมอับด้วยค่ะสำหรับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ยังที่สำคัญมีเท้าที่เหยียบด้วยนะ เหยียบขึ้นสำหรับลูกค้าอัมที่ฉันอาจจะโป๊ไปนิดนึงนะคะ แต่คือมันจะขึ้นง่ายกว่าในส่วนของตัวเดิม ถ้าเป็นตัวเดิมเราอาจจะต้องแบบปีนล้อนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแบบ ปีนตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็สามารถจะที่จะเปิดหยิบของอะไรได้ปกติเลยนะคะ หรือจะขึ้นไปเปิดปิดในส่วนของตัวหลังคานะคะทำได้หมดเลยค่ะ อันนี้ลุยแหลกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหลังกันนิดนึงนะคะอ่าแอดมินจะร้อนนิดนึงนะคะ ด้านหลังเนี่ยถือว่าออกแบบมาได้ดีเลยในส่วนของตัวเบาะของเขานะคะ เบาะชุดเบาะด้านหน้าของเขาก็จะเป็นในส่วนของตัวเบาะ Alcantara นะคะอ่าแล้วก็ตัดด้วยหนังนะคะ แล้วก็ปักด้วยด้ายสีแดงซึ่งเดินด้วยคำว่า Stormtrak นะคะ ตรงเบาะด้านหลังก็จะมีแอร์หลังมาให้พร้อมช่องต่อไฟนะคะ จะบอกว่า Headroom เนี่ยมีความกว้างมากๆเลยนะคะ ในส่วนของ Legroom ก็มีความความกว้างเช่นเดียวกันนะคะทำงานได้ดีมากๆอ่ะไปต่อกันที่ ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าค่ะ เบาะนะคะ เบาะทั้งด้านคนขับแล้วก็คนนั่งปรับได้ทั้งหมด แปด ทิศทางด้วยกันพร้อมที่ด้านหลังอีก สอง ทิศทางนะคะ ภายในหรูหรามากๆพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง แล้วก็ตัดด้วยด้ายสีแดงนะคะ หน้าจอหลังพวงมาลัยเป็น สิบสองจุดสี่ นิ้ว และหน้าจอกลางนะคะ ก็จะเป็น สิบสอง นิ้วค่ะ เป็นหน้าจอ Capacitive นะคะ เป็นการทัชสกรีนที่ไวมากๆ เชื่อมต่อ Ford Pass นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว Apple CarPlay Android Auto และตัวนี้นะคะ เขายังสั่งการด้วยเสียงเป็นภาษาไทย ด้วยระบบ Sync โฟร์ เอ ด้วยค่ะ เรียกว่าการทำงานเนี่ยดีมากๆเลยเนาะแล้วก็มีในส่วนของตัวที่เป็นในตัวของ Wireless Charger นะคะ ช่องวางของตัวนี้นะคะเขา ตัวตัวช่องวางแก้วน้ำตัวนี้สามารถปรับระดับได้นะคะ แก้วเนี่ย สามสิบสอง ออนซ์วางได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะเขาก็จะมีในตัวของเกียร์ที่เป็นเกียร์ไฟฟ้าพร้อมกับระบบขับเคลื่อนนะคะ ที่เป็นโหมดออฟโรดและก็ในตัวของ Drive Mode ปรับได้ถึง หก โหมดด้วยกันค่ะ มีคอนโซลที่เก็บของด้านหน้าออกแบบด้วยหนัง และก็วัสดุที่เป็น soft touch นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะยังมีในส่วนของตัวไฟภายในห้องโดยสารที่เป็น ambient lighting ด้วยนะคะ เรียกว่าคุ้มค่าสุดๆเลยในกระบะสันทนาการราคาใกล้ล้านสี่แต่ว่าเรียกว่าไม่มีกระบะที่ไหนที่คุ้มค่าแบบนี้อีกแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบในส่วนของตัว Next Gen Ranger Stormtrak ตัวนี้นะคะ โทรหาปุ้ยได้เลยค่ะ ตามเบอร์ที่ปุ้ยขึ้นไว้ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ สอง สอง สี่ สอง สี่ add ไอ ดี Line หรือสแกน คิว อาร์ Code หลังจบคลิปนี้ก็ได้นะคะ ไอ ดี Line สามารถ add ได้ทั้ง at Ford Next Gen แล้วก็เบอร์โทรของปุ้ยเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ Line แอดจะมีปัญหานิดนึงค่ะ ปุ้ยจะคอยตอบ ไลน์ลูกค้าให้นะคะ อย่าลืมนะคะในช่วงสิ้นปีถ้าใคร รอไปออกรถในช่วงสิ้นปีหรือปลายปีนะคะ คุณอาจจะไม่ได้รถก็ได้นะ เพราะว่าช่วงปลายปีเนี่ยคนออกรถเยอะมากแล้วก็กำลังซื้อเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดจะเกิดการแย่งรถเกิดขึ้น และโรงงานจะผลิตรถไม่ทันนะคะ เพราะยังไงก็รีบดูรีบจองกันเลยแล้วกันนะคะ ล็อกแคมเปญกันเอาไว้ก่อนค่ะ ยังไงปุ้ยฝากคลิปนี้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
Subscribe.
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะ เราจะไปส่ง เอเวอเรสต์ทรงดูไบกัน แล้วก็รถรุ่นนี้อีกหลายคันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปต่อๆไปได้เลยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ